เป็นภูมิแพ้ตั้งนานแล้วครับตั้งแต่เด็กแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละไม่ได้เป็นจุดเดี๋ยวมันก็ขึ้นขึ้นหายหาย
มันก็จะหายไป
ตรงตุ่มๆใต้ตาที่คุณพีทพูดถึงนะคะ มันคือตุ่มที่เรียกว่าสิวหินค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่สิวนะคะ สิวหินเนี่ยมันคือเนื้องอกของท่อต่อมเหงื่อที่เป็นใบหน้านะคะ ซึ่งส่วนใหญ่มันมักจะพบที่บริเวณใต้ตารอบดวงตา พบได้ทั้งเพศหญิงและเพศชาย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะคะ สาเหตุของ syringoma นี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือกรรมพันธุ์ อย่างที่สองก็คือเรื่องของอายุ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน แล้วก็อากาศ จะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นเป็นหายหายเดี๋ยวยุบเดี๋ยวพองขึ้นมาตามสภาวะอากาศด้วยนะคะ อย่างที่คุณพีทบอกว่ามันจะเป็นเป็นหายหายนั่นนะก็เป็นเพราะว่าเวลาที่อากาศร้อนเหงื่อพยายามที่จะออกมาท่อต่อมเหงื่อก็ทำงานมากขึ้น มันก็จะเห็นเป็นตุ่มนูนๆขึ้นมาค่ะ ซึ่งวิธีการรักษาเจ้าสิวหินเนี่ยนะคะ ถ้าด้วยความสวยงามแล้วเราก็จะใช้เป็นการเลเซอร์ ซี โอ ทู ตัดออกนะคะ โดยเราจะพยายามฝานให้เนื้อมันดูเรียบเนียนขึ้นนะ แล้วก็มันอาจจะเกิดขึ้นได้อีกเพราะว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ โดยอาจจะเกิดขึ้นในหลังจากทำเลเซอร์ไปแล้วเนี่ยอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า หรือว่ามันมีปัจจัยอื่นมากระตุ้น เช่นอากาศร้อนมันก็อาจจะขึ้นมาใหม่ได้อีกนะคะ แต่ว่าการทำเลเซอร์เนี่ยก็เป็นการรักษาที่ตรงจุด แล้วก็ช่วยในเรื่องของความสวยงามทำให้ผิวมันดูเรียบเนียนขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะเลเซอร์เนี่ยเรามีวิธีไหนที่จะช่วยได้บ้าง คือถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วอะค่ะ ในการที่จะใช้พวก chemical peeling ไม่ว่าจะเป็น เอ เอช เอ หรือใช้กลุ่มเรตินอลมาทาเนี่ยมันก็พอได้แต่ว่ามันจะเห็นผลช้าแล้วมันจะไม่ค่อยได้ผล แต่ว่าถ้าเราทำเลเซอร์ไปแล้วอะค่ะ แล้วเราจะป้องกันให้มันเกิดช้าลงเนี่ยก็ได้ไหมได้ ก็คือทาพวกกลุ่มเรตินอลหรือว่าช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วย เอ เอช เอ แล้วก็ทำการสครับผิวหน้าทุกหนึ่งสัปดาห์เพื่อไม่ให้มีการอุดตันแบบนี้ก็ช่วยได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าถ้ามันโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยยังไงเลเซอร์ก็ตรงจุดได้มากกว่าค่ะ